สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทันคุณเรนเจอร์นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับผม วันนี้นะครับเข้าสู่สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด หรือ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด ของการดองรูบี้ เจ็ดพัน รูบี้เพื่อถล่มเกียร์จันทราแล้วนะครับ ก็สำหรับ week นี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่หน้า พี วี พี นะครับผม week นี้นะครับผมจบลีกมาสเตอร์สามแบบเฉียดฉิวนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนผมก็คืออยู่ไปปลายลีกมาสเตอร์สามเลยก็ก็ผมก็รู้สึกเสียวนะครับ เพราะว่ากลัวจะตกเหมือนกันก็จริงๆ แต่ก็รู้สึกดีนะครับ ก็ยังไม่ได้เสียเสียรูบี้เพื่อซื้อขนนกเลยนะ ไม่เหมือน week ก่อนนะครับผม week ก่อนผมต้องเสียรูบี้ซื้อขนนกนะ แต่ week นี้ไม่ต้องเสีย ก็สำหรับ week นี้จบลีกมาสเตอร์สามนะครับ ตอนนี้ผมก็โดนตบล่วงมาเพชรสามแล้วนะครับ หลังจากรีลีกมานะ ก็เดี๋ยวก็จะมาตี พี วี พี ประจำวันเปิดลีกกันสักสองรอบรอบแล้วกันนะครับ มาทีมแรกก็อืม มาทีมแรกเดี๋ยวผมข้ามไปก่อนละกันครับ ซึ่งทีมไหนที่แบบมีตัวเก่งๆเยอะมีคอมโบเยอะหรือแสงมืดแม็กเยอะผมก็พยายามเลี่ยงนะ อย่างเช่นทีมนี้นะครับ ก็คอมโบตัดแรกค่อนข้างเยอะนะ ก็ต้องข้ามไปก่อน โอเคครับผมมาเดี๋ยวลอง มาเดี๋ยวลองสู้กับทีมนี้เลยละกันนะก็ก่อนว่าก่อนปิดลีก พี วี พี หนึ่งวันก็คือตอนเมื่อวานนะครับผมก็อ่าตี พี วี พี ไปก็เจอโปรคนโปรสองคนนะ อยู่เพชรหนึ่งกับมาสเตอร์สามนะ ก็ถ้าเกิดอยากรู้ก็เดี๋ยวขึ้นภาพให้ละกันนะครับ กันนะครับ เพราะว่าอ่าก็ช่วงนี้คนใช้โปรก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลยนะ ก็เป็นพวกรหัสป้ายแหลงป้ายม่วงนี่แหละครับ ก็เป็นรหัสสวยด้วยแหละ มีเอ็ดเวิร์ดหนอนสเปรย์กับบาวมายากลนะ ก็สำหรับใครที่อยากซื้อขายละหาดพวกป้ายเหลืองป้ายแดงป้ายม่วงที่แบบมีหนอนสเปรย์มีบาวมายากลมีตัวสวยๆนี่คือก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะมันอาจจะเป็นรหัสติดโปรอ่าเรียบร้อยครับ บอทกดอมตะนะ ก็บอทโหดกันเลยทีเดียวเลยเลยแหละครับผม โอเคครับ สำหรับทีมนี้ผมก็ชนะไป แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวตีต่อกันเลยนะ อืมสำหรับทีมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างตึงมือเลยแหละครับ มาเดี๋ยวลองสู้ดูแล้วกัน อืม combo หยุดเวลาห้าวิก็ยังเป็น combo ที่ยังปั่นป่วนเหมือนเดิมเลยนะครับผม สำหรับดูเดียสเอลิสแล้วก็ช้างแอลลี่นะ ก็เป็นตัวที่มีความสามารถ hyper เป็นหยุดเวลาห้าวิ ซึ่งก็เป็นความสามารถที่ถือว่าค่อนข้างที่จะปั่นป่วนเลยทีเดียวแหละครับ แต่ระหว่าง combo หยุดเวลาห้าวิกับเพิ่มแร่หนึ่งพันผม มองว่าเพิ่มแร่หนึ่งพันยังไงก็ดีกว่านะ เพราะว่า ว่าแร่ที่ถูกเพิ่ม ให้ Ranger ไปหนึ่งพันเนี่ย คือมันจะไม่สามารถหายไปได้เลยยกเว้นว่าต้องรอและเรียกรอแร่ธาตุให้แบบมันเยอะพอแล้วเราเรียกกดตัวนั้นครับแร่มันถึงจะหายไปนะ โอเคครับผมก็ขึ้นลีกเพชรสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ รีลีกมาโปรโปรก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลยนะ ก็เมื่อกี้ลีกเพชรสามมีโปรประมาณสามคนเลยนะครับ นี่ นี่รหัสสวยด้วยนะ แต่ดันใช้โปรก็ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะครับ ใครที่แบบอยากจะซื้อขายรหัส แบบป้ายแดงป้ายม่วง ป้ายเหลืองก็ให้ระวังกันดีๆนะ มันอาจจะเป็นรหัสติดโปรโปรแบบนี้ก็ได้ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับผม สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ รูบี้ณปัจจุบันก็มีอยู่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ รูบี้แล้วนะครับ ก็ใกล้จะถึง ห้าพัน รูบี้แล้วนะครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตามซีรีส์ดองรูบี้ เจ็ดพัน รูบี้เพื่อถล่มเกียร์จันทราของผมต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ